สวัสดีครับ คลิปนี้เป็น Deck Profile อควาฟอส นะฮะ ที่เป็น ที ดี ออกมานะครับ แล้วก็มานำมาเสริมกับของใน อี บี ของชุดที่แล้วเนาะ ก็นำมาเป็น Deck อควาฟอส ได้นะ ซึ่งขออภัยด้วยนะที่มาช้านะ เพราะว่าไป test deck อยู่นานมาก เพราะว่า deck มันเอาจริงๆคือมันยังมี bug bug ของ deck มันอยู่ แล้วก็ deck มันค่อนข้างที่จะหาแนวทางยากเหมือนกันนะครับ ก็เลยพยายามจัดออกมาให้มันเป็นรูปเป็นร่างที่สุดเนาะอ่ะเราลองมาดูนะ ซึ่งผมบอกก่อนว่าอควาของผมเนี่ย ผมจะจัดเป็นนาวาเกเซอร์ก่อนนะครับ ซึ่งอาจจะได้จัดเป็นเมลหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่ารู้สึกว่านาวาเกเซอร์มันเก่งกว่าเมลสตอมจากที่ลองมานะ เมลสตอมผมว่ามันก็มันก็แค่การ์ด wave สาม wave สี่มันมันก็ลุกไม่ได้ มันก็ทำได้แค่นั้นนะมันทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะผมจะเน้นที่นาวาเกเซอร์เป็นหลักก่อนนะครับ ตอนนี้อ่ะเรามาดูกันว่าใน deck เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะใบแรกนะครับ ผมจะใส่นาวาเกเซอร์ตัวหลักของ deck เนี่ยใส่ไว้สี่ใบนะ มันบอกว่าเมื่อมันตีถ้าไปตีเป็น wave ที่สามขึ้นไป counter blast หนึ่งงัด rear ขึ้นมาหนึ่งใบแล้วตัวเองจะบวกหมื่นจนจบการต่อสู้นะฮะ ซึ่งความเก่งก็อยู่ในเทคมันอยู่แล้วเนาะง่ายๆ ก็ตี counter blast งัดทำได้เรื่อยๆนะครับทำได้ทุก turn เนาะตีงัดตีงัดตีงัดดังนั้นเนี่ยมันจะสร้างความกดดันในฝั่งข้ามได้ดีมากๆ ซึ่งมันต่างกับเมลสตอมตรงที่เมลสตอมอ่ะมันมันลุกไว้นะก็จริงนะ แต่ว่ามันบอกว่า wave สาม wave สี่มันต้องตีฮิตซึ่งดังนั้นเนี่ยต้องมีตัวลุกในบอร์ดหรือมี Accel นะฮะแล้วอีกอย่างก็คือ wave สาม wave สี่ต้องตีฮิตดังนั้นเนี่ยถ้าฝั่งข้ามการ์ด wave สามกับ wave สี่ได้เราก็เราก็ทำอะไรไม่ได้เมลสตอมมันก็ทำได้แค่นั้นนะมันแค่กดดันให้เขากัด wave สาม wave สี่ถ้าเราไม่ได้ดวงดีไดฟอนต์นะครับ wave ที่ตีอ่ะมันจะตีขอทีละห้าพันห้าพันแค่นั้นเอง ดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้แรงเลยนะเมลสตอมจากที่ test มาเนาะดังนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากใช้นาวาเกเซอร์มากกว่าเพราะนาวาเกเซอร์ใช้ง่ายกว่า แล้วก็ประสิทธิภาพมันสูงกว่าด้วยนะฮะโอเคใส่มาสี่ใบนะครับ ต่อมาเป็นคนนี้สองใบ คนนี้บอกว่าตี wave สี่ได้ขึ้นไปนะฮะถ้ามันอยู่ใน rear เนาะก็คือ wave หนึ่งสองสามตีไม่ได้เนาะแล้วก็บอกว่าตีบวกสองหมื่นเป็นตีสามสองง่ายๆแต่ว่าต้องตี wave สี่ขึ้นไป ซึ่งก็อคอฟอสไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่เพราะว่า deck มันปั่น wave ได้ดีอยู่แล้ว นะก็เป็นใบที่เอามาให้นาวาเกเซอร์จับลุกนะแบบว่าตีสามสองนาวาเกเซอร์ตี counter blast หนึ่งจับลุกงัดขึ้นมาสามสองสามอีกโอ้โหแรงมากนะครับดังนั้นเนี่ยตัวมันก็เก่งมากๆนะใส่ไปสองใบนะฮะ อ่าแล้วก็คนนี้อีกสองใบนะครับใบนี้บอกว่าเมื่อตีนะครับถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่หนึ่งจะบวก สามพัน เป็นตีสิบห้าทีน่าบอกว่าเมื่อมันตีถ้าตีครั้งที่สามขึ้นไป counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งงัดตัวเองแล้ว power ลบ สามพัน นะครับมันบอกว่าเมื่อตีนะไม่ใช่เมื่อตีเสร็จดังนั้นเนี่ยคือตีปุ๊บมันตั้งเลยตีปุ๊บจ่ายคอตั้งเลยโดยที่ฝ่ายตรงข้ามยังไม่ทันการนะครับดังนั้นเนี่ยมันลุกมาปุ๊บมันจะลบ สามพัน เลยนะดังนั้นเนี่ยมันจะตีเหลือแค่ เก้าพัน แล้วถ้ามันตี wave แรกมันก็จะตีไป สิบสอง นั่นเองเนาะถ้าตี wave หลังมันก็จะตีแค่ เก้าพัน นั่นแหละแต่ว่าเป็นตัวที่ทำ wave แทนพวกไทดัลหรือว่าอานกอสได้อยู่นะครับเผื่อของเล่นเราไม่ขึ้นโอเคสามเราจะใส่มาแปดใบนะฮะ ต่อมากิจสองเราจะใส่อัลกอสไว้สี่ใบนะครับ เป็นตัวปั่น wave หลักๆของ deck เลยนะ ตัวนี้เก่งมากนำมาเล่นต้นเกมก็ได้บอกว่าในช่อง vanguard เมื่อมันตี counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งถ้าเป็น wave สองขึ้นไปจะได้งัด rear หนึ่งใบเนาะแล้วเทคล่าบอกว่าตี wave หนึ่ง counter blast หนึ่งงัด มันจะงัดตอนที่มันตีเลยนะอ่าสั่งตีคู่แข่งไม่การ์ดนะ counter blast หนึ่งงัดก่อน มันจะตีในภาพหัวตั้งนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีผลอะไรนะฮะเพราะว่าตีเสร็จมันก็คือลุกอยู่แล้วเนาะ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นใบปั่น wave ที่ดีมากๆ ใส่ไว้สี่ใบนะครับ แล้วก็ Tidal Assault อีกสี่ใบนะ Tidal บอกว่าตี soul blast หนึ่งงัด แล้วถ้ามันเป็น wave หนึ่งมันจะไม่ลบห้าพันแต่ถ้า wave เป็น wave อื่นก็จะลบห้าพันเนาะมันก็จะตีออกสี่พันนั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวปั่น wave นะข้อดีก็คือมันไม่ได้เสีย blast มันกิน soul แทนนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่มี dam เราก็สามารถเล่น Tidal ได้เนาะแต่ว่าถ้าไม่ได้ตี wave แรกเนี่ย ตีปุ๊บมันจะเหลือสี่พันเอ้ย มันไม่ได้ตีเสร็จนะ มันตีหัวตั้งนะครับ ตีแล้วก็งัดขึ้นมาเลย อ่า ก็ตีไปสี่พัน คือมันลบตอนที่ตีครั้งแรกเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเปิด ซะส่วนใหญ่กับอัลกอสนะฮะ ก็เป็นใบปั่น wave อีกใบหนึ่งนะครับใส่เราเสาใส่สี่ใบนะ แล้วก็จะเป็นคนนี้ชื่อว่าลาซารัสนะใส่สี่ใบ คนนี้บอกว่าเมื่อมันโจมตี vanguard นะครับ ถ้าเป็น wave ที่สองขึ้นไปจะได้บวกสามพันก็ตีสองง่ายๆตีเข้านะฮะ แล้วก็จะเป็นคนนี้สองใบ คนนี้บอกว่าเมื่อตี vanguard ถ้าเป็น wave สามขึ้นไป counter blast หนึ่งบวกห้าพันถ้าเป็น wave สี่ขึ้นไปจากบวกห้าพันจะเป็นบวกหมื่นแทนนั่นเองนะครับตีหมื่นเก้าง่ายๆ ต่อมาเกณฑ์หนึ่งครับ จะเป็นคนนี้สี่ใบ คนนี้บอกว่าเมื่อมันตี hit หรือ boost hit นะครับ ถ้าเป็น wave สองขึ้นไปจะจิ้มหนึ่งใบบวกแปดพันจนจบ turn เนาะ เอามาจิ้ม Tidal จิ้มอะไรก็ได้เนาะทำให้แจกพลังให้เพื่อนแล้วเพื่อนแบกตีสองรอบอะไรเงี้ย ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับใส่สี่ใบนะฮะ แล้วก็เป็นตัวกดดันฝั่งตรงข้ามได้ด้วย ใบนี้สองใบครับ บอกว่าเมื่อโจมตี vanguard ครับ ถ้าเป็น wave สามขึ้นไปบวกสามพันก็สามารถนำมาแหกต้นเกมได้ เป็นตัวตีสำรองที่แบบว่าเผื่อเราไม่มีตัวตีเอาเกมหนึ่งมาตีก็ได้นะใบนี้อีกสองใบครับ บอกว่าเมื่อ boost hit van นะฮะ ถ้าเป็น wave สามขึ้นไปยัดโซ่โจหนึ่งและจิ้มหนึ่งใบบวกสามพันได้เนาะใส่สองใบเอาเป็นตัวกดดันอีกใบหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นเพนกวินสามใบเพนกวินบอกว่าบิดตัวเองแล้วก็จิ้มใบหน้าบวกห้าพันได้เทคล่างบอกว่าถ้าเห็นการ์ดตี wave สี่ sac ตัวเองหงาย dam นั่นเองนะใส่ไปสามใบก็เป็นตัวช่วยหงาย dam แล้วก็ปั๊มให้แถวหน้าได้อย่างเช่น แถวหน้าเรายืนเป็นเอาก็อตไทดัลอะไรอย่างเงี้ยแล้ว wave แรกถ้ามันตีมันจะตีออกเก้าพันซึ่งมันตีไม่เข้าแล้วมันต้องตีเปิดไงดังนั้นเนี่ยตัวเนี้ยแจกพลังได้นะฮะใส่สามใบนะครับต่อมาเกตศูนย์นะฮะใส่ตัวเริ่มไว้หนึ่งใบเนาะตัวเริ่มก็เป็นตัวเริ่มทีดีไร้จั่วนะครับแล้วก็ trigger ผมจะใส่เป็น front แปดใบเอาควานเนี่ย front เก่งมากผมบอกเลย เพราะว่าถ้ามันโดนตัด trig มันทำอะไรไม่ได้คือ deck มันไม่ได้ปั๊มตีนะครับดังนั้นเนี่ยมันเน้น wave แต่ว่ามันไม่ได้เน้นพลัง ถ้าสมมติคู่แข่งตัด trig มาดอกแรกเนี่ยเราจะสู้ไม่ได้ เราจะสู้ยากมากดังนั้นเนี่ย force เนี่ยเป็นหนึ่งในทางออกนะครับ เวลาแก้ตัด trig เนาะ แล้วก็ deck มัน wave เยอะด้วย ถ้าเรา front ได้เนี่ย มันจะทำให้ฝั่งเราเนี่ยแบบเก่งมาก ลุกตีลุกตีแบบแรงมากนะฮะใส่ front แปดนะครับ heal สี่แล้วก็ดอ พี จี สี่ใบตามนี้นะฮะ ในส่วนของวิธีการเล่นครับ ต้นเกมเนี่ยเราจะเริ่มเล่นได้จริงๆ ก็คือประมาณเกรดสองเนาะถ้า deck มันได้เริ่มก่อนมันจะเก่งมาก เพราะว่าฝั่งตรงข้ามจะยืนเกรดหนึ่งไงแล้วมันได้แห่ก่อนอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ย deck มันจะตีเข้า ด้วยความที่เป็น deck Accel unit เกรดสองส่วนใหญ่จะยืน เก้าพัน มันจะไม่ได้ยืนหมื่นสักเท่าไหร่ มันจะไม่เหมือน clan Force ที่ส่วนใหญ่เกรดสองจะยืนหมื่นเนาะดังนั้นเนี่ยถ้าเราเริ่มหลังแล้วฝั่งตรงข้ามเป็น clan Force เกรดสองยืนหมื่นเนี่ยมันจะค่อนข้างแห่สู้ได้ยากต้นเกมเนาะเพราะว่าเกรดสองอ่ะเราส่วนใหญ่จะเป็น เก้าพัน นะครับเราก็ต้องดูมือแหละนะฮะว่ามือเราเนี่ยมีของเล่นเยอะแค่ไหน คือไม่ใช่ว่าลงหมดตัวเราโดนฝั่งตรงข้ามกวาดบอร์ดหมดแล้วพอเรา ride เกรดสามก็ไม่มีของเล่นนะครับผมลองมาแล้วเล่นมาแล้วแล้วแบบสู้ไม่ได้นะฮะต้องหวงมือระดับหนึ่งเนาะสมมุติว่ามือเรามีเกรดสองเยอะนะครับหรือว่าเรามีของเล่นเยอะเราก็สามารถโปรยมือลงมาแห่ต้นเกมได้ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามือเรามีของเล่นไม่เยอะแล้วก็แห่พอประมาณแห่ให้มันสามารถเก็บมาเล่น turn ต่อๆไปได้เนาะอ่าอย่างเช่นมือเราพร้อมมากมือเรามีของเล่นเราก็สามารถลงไปได้เนาะลงไปสู้ต้นเกมได้ ถ้าชิงความได้เปรียบต้นเกมได้ควาจะเป็น clan ที่แข็งแกร่งมากนะครับแต่ว่าระวังด้วยว่าต้นเกมเขาสามารถตัด trig ได้ดอกหนึ่งจบเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ตัด trig คือเอาความเป็น clan ที่โกงมากนะฮะอ่ะสมมุติบอร์ดประมาณเนี้ยใบเนี้ยแนะนำให้ลงหลัง van เนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ Vanguard มันจะเป็นเลนที่ปล่อยง่ายๆฝั่งตรงข้ามจะมีโอกาสปล่อยได้เพราะว่าเรามีโอกาสลุ้น trig ไงอะไรอย่างเงี้ยคือผลการป้องกันมันจะสามารถปรับเปลี่ยนได้ดังนั้นเนี่ยถ้าลงหลัง van เนี่ยโอกาสจะตีฮิตก็ค่อนข้างสูง แล้วก็อคาฟอสเนี่ย deck มันให้ rear เปิดก่อนสัก wave หนึ่งอยู่แล้ว ก่อนที่ van จะเปิดดังนั้นเนี่ยใบนี้มันบอกว่าต้อง boost wave สองดังนั้นเนี่ยเข้ากับ van ได้มากๆนะฮะจากนั้นอ่ะเราอาจจะตีก่อนเราอาจจะมีเอาไททันใช่ไหมตีไป soul blast หนึ่งฟึบตีเสร็จ ไม่ใช่ตีเสร็จ ตีปุ๊บงัดขึ้นมา แล้วฝั่งตรงข้ามก็อาจจะการ์ดหรือว่าจะปล่อยก็ตาม ถ้าเขาไม่ตัด trig เราก็สามารถเล่นต่อได้อะอย่างเช่น ถ้าเราจะกด text van นะ เราจะข้างนี้ตีสิบสองไปนะฮะ ตีเสร็จปุ๊บเรา van ตี ตีเสร็จ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งงัดแบบนี้ขึ้นมาเนาะนี่อันนี้มันก็ได้หลาย wave นะ ถ้าตีฮิตก็จิ้มไปหนึ่งบวกแปดพันแล้วไอ้พวกเนี้ยเลี้ยวไปนะครับ ถ้า front ขึ้นมาก็แบบโอ้โหเทพมากบอกเลย ประมาณนี้เนาะเกรดสองเล่นประมาณนี้ จากนั้นไอ้พวกนี้อาจจะโดนตีตายอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ อ่ะ ต่อมาเป็นช่วงของเกรดสามก็จะเป็นนาวาเกเซอร์นะฮะ ส่วนใหญ่เกรดสองที่เราเล่นหลักเนาะ มันก็จะได้ตัวของ Accel มา ตัวที่จะยืน Accel อ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่ลุกได้ เพราะว่ามันจะมีประโยชน์สุดนะครับ เพราะว่ายิ่งบวกพลังอะไรยิ่งลุกมาตีเนี่ย มันก็จะยิ่งเก่งใช่ไหมล่ะ ดังนั้นเนี่ย ไอตัวที่ลงช่อง Accel ส่วนใหญ่จะเป็นสองใบนี้ หรือใบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นตัวตีเปิดใช่ไหม แล้วเวลาเปิดอ่ะมันเปิด เก้าพัน หรือมันต้อง boost พอมันลุกกลับมาสมมติ boost เสร็จใช่ป่ะลุกกลับมามันก็จะเหลือแค่ เก้าพัน ดังนั้นเนี่ยไอตัวพวกเนี้ยมันจะเป็นตัวที่เหมาะสมกับการยืนช่อง Accel มากๆนะครับ ก็ส่วนใหญ่ Accel จะเป็นสองใบนี้ยืนเนาะ อาจจะไปนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เราได้สอง wave ใช่ไหมอ่าเรามีใบนี้อ่าอาจจะมีประมาณนี้ครับ แล้วก็ลงตามที่มือเรามีนะฮะอาจจะมีตัวของไอ้ใบเนี้ยมาช่วยประมาณนี้เนาะเล่น อันนี้ตีเปิดไปอ่าเก้าสิบเก้านะครับ แล้วก็ตีปุ๊บงัดขึ้นมา แล้วก็อันนี้ wave หนึ่งใช่ไหมนาวามันต้องตี wave สามขึ้น ซึ่งนาวาเราจะจับลุกใบนี้เพราะใบนี้มันแรงสุด ดังนั้นเนี่ย อันนี้ก็สิบเก้าไปอีกก็ได้นะ wave สองอันนี้ wave สามอ่าอันนี้ตีสามสอง wave สี่ปุ๊บอาจจะใช้เพนกวินแซกไงแดม ตามนี้นะฮะ แล้วก็เอานาวาตี ตีปุ๊บ counter blast หนึ่งอันนี้ขึ้นมา ได front ไดอะไรก็ตามใจใบนี้ถ้าฮิตก็จิ้มใบที่ลุกอยู่อะไรประมาณนี้แล้วอันนี้ตีสามสองประมาณนี้เนาะอ่าถ้าจะเล่นนาวาเกเซอร์นะครับ หรือว่าถ้าเราไม่อยากลุกใบนี้นะ เราสามารถที่จะลุ้น front ได้ เพราะว่าถ้าสมมติ front มันจะได้บวกแถวหน้าไงอาจจะอาจจะเอานี้ตีไป wave หนึ่งปึ๊บแล้วก็หาใครสักคนตีอ่าอาจจะ อันนี้ไปเลยก็ได้สิบเก้าตามนี้เนาะแล้ว van ตีฟึบงัดนี้ขึ้นมา ถ้า front เนี่ยมันจะได้แถวหน้าทั้งหมดเลยนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างกำไรนั่นเองนะครับ ก็ลองพลิกแพลงวิธีเล่นดูนะฮะมันก็เล่นประมาณนี้ครับ turn ถัดไปก็อาจจะ ride นาวา แล้วก็เอากิฟขึ้นมาอีก แล้วเราก็ตั้งบอร์ดเหมือนเดิมเลย อ่าจะมีอย่างเงี้ยอยู่นะครับ อันนี้ก็ผมบอกแล้วว่าเหมาะสมกับการยืนช่อง Accel มากๆนะฮะ ก็อาจจะหาตัวลงไปแนะนำให้แถวหน้าของเราอ่ะ ครบทุก turn เนาะ เพราะมันจะทำ wave ได้นะครับ ความจริงในการเล่นจริงมืออาจจะไม่ใช่อย่างนี้หรอกนะฮะ แต่อันนี้ผมลองสมมุติให้ดูเนาะสมมติ ประมาณนี้สมมติของเล่นขึ้นเยอะอาจจะมีอย่างนี้ คือถ้าไททันอ่ะ มันยืนช่องอื่นนอกจาก Accel อ่ะ มันจะตีเปิดแค่ เก้าพัน เราจะใช้เพนกวินเนี่ยบิดขึ้นมาได้ มันจะเป็น สิบสี่ นะครับ อ่าเราอาจจะนี้เปิด สิบเก้า ตีเสร็จงัด แล้วก็อาจจะเป็นอันนี้ สิบสี่ ก็ได้นะฮะ ตีงัด ปุ๊บ มันจะเหลือ เก้าพัน จากนั้นนี้อาจจะตีข้าง อ่า wave สาม อันนี้ wave สี่ สี่สอง van ตีปั๊บ แล้วก็ skill counter blast หนึ่งงัดขึ้นมา van หกหมื่นนะฮะ ได้ front อะไรก็ออแถวหน้า อันนี้ก็อาจจะเป็นสมมติได้ front ลูกหนึ่งยี่สิบเก้า อันนี้ยี่สิบสอง อันนี้ห้าสอง ประมาณนี้นะครับ อควาฟอสสายนาวาเกเซอร์นั่นเองครับ ก็เล่นประมาณนี้เนาะสำหรับอควาฟอสความจริงถ้าเป็นเมลสตอมเล่นไม่ได้ต่างกับนี้มาก แต่ว่าแค่ว่าเอา van เปิดก่อน แล้วก็หวังว่า wave สาม wave สี่ถ้าฮิตก็กดคอร์ส van van ลุกขึ้นมาประมาณนี้นั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับอควาฟอสนาวาเกเซอร์นะครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
世界の終わりだって時計が止まるその前に心にきらめいた君と見た未来、希望や憧れを映し出して手を伸ばすよ。